ครับเพื่อนๆครับ เพื่อนๆก็ยังอยู่กับช่อง ช่างใหญ่หัวใจเกษตรเหมือนเดิมนะครับ EP นี้ช่างใหญ่หัวใจเกษตรจะพาเพื่อนๆมา รู้จักกับ ชิ้นส่วน เครื่องยนต์เลื่อยโซ่ นะครับ หรือเลื่อยยนต์นั่นเอง นะครับ เราจะมาทำความรู้จัก ว่า มันมีอะไรบ้าง ทำไมมันถึงตัดไม้ได้ ทำไมมันถึงติดเครื่องได้ ก็เป็นการแนะนำพอสังเขปคร่าวๆนะครับ เราคงไม่ลงลึกไปจนถึงนักวิชาการเนาะ เพราะเรามันช่างบ้านๆส่วนมากจะเป็นนักวิชาเกิน นะครับ เอาเป็นชิ้นงานชิ้นแรกก่อนเลยแล้วกันเนาะ อันนี้ นะครับ อันนี้ที่ยกขึ้นมาให้ดูนี่ เพื่อนๆดูนะครับ มันจะเป็นเหล็กแกว่งไปแกว่งมาหมุนไปหมุนมาได้เนาะ ศัพท์ภาษาช่างเขาเรียก ตรงนี้ว่า ข้อเหวี่ยง ข้อเหวี่ยง เป็นเหล็กตุ้มถ่วงเหวี่ยงไปเหวี่ยงมา ในลักษณะวงกลม หรือภาษาบ้านๆช่างบ้านๆเขาจะเรียกว่าตับเป็ด นะครับเหล็กชิ้นนี้ก็จะเรียกว่าตับเป็ด ดูยังไงให้เหมือนตับเป็ดผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ ในส่วนต่อไป ก็คือจะมีองค์ประกอบในข้อเหวี่ยงของเรานะครับ ก็มี ตรงนี้ เขาจะเรียกว่า ก้านสูบ นะครับ เป็นก้านสูบ เอาไว้สำหรับ ยึดกับ ลูกสูบ ถัดมาตรงนี้ก็คือลูกสูบนะครับ นี่นะฮะลูกสูบ นี่เขาเรียกลูกสูบ นะครับ ลูกสูบสลักสูบก็จะอยู่ตำแหน่งในรูนี้ นะครับ ในนี้ก็ ใน2จุดนี้ที่เพื่อนๆเห็น นะครับ ก็จะมีลูกปืนอยู่ในนี้ นะครับ เป็นลูกปืนแนวนอน หรือภาษาช่างเขาจะเรียกว่าลูกปืนเข็ม นะฮะ ลูกปืนเข็มจะอยู่ในนี้1ลูกนะครับ แล้วก็ จะมีอยู่ในนี้อีก1ลูกนะครับ ภาษาช่างเขาจะเรียกว่าลูกปืนปลายก้าน นะฮะ ลูกปืนปลายก้าน ก็จะทำงานด้วยกัน นะครับ จะทำงานสัมพันธ์กันเวลาหมุนขึ้นหมุนลง ในกระบอกสูบเรานะครับ ส่วนประกอบของลูกสูบคร่าวๆนะฮะ ก็ จะมี ที่เห็นสองอันหมุนไปหมุนมานี่นะฮะ นี่นะครับ เขาเรียกแหวน นะครับ แหวนลูกสูบนั่นเองนะครับ มีหน้าที่เอาไว้ รีดกำลังอัดในกระบอกสูบ นะครับ อันนี้ ผ่านไปนะครับ1ชิ้นนะครับ ในส่วนของข้อเหวี่ยง กับลูกสูบ ชิ้นส่วนถัดมานะครับ ก็คือชิ้นนี้ หน้าตามันจะแปลกๆนิดนึง นะครับ เป็นเสื้อสูบเลื่อยยนต์ เราคงจะ บอกยี่ห้อเขาไม่ได้นะครับ แต่ให้จำรุ่นไว้แล้วกันนะครับ เป็นรุ่นMS 180นะครับ MS 180เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันนะครับ ว่าในเสื้อสูบ1ตัวมีอะไรบ้างเนาะ เอารูกลมๆข้างบนนี้ เห็นไหมครับมีเกลียว ก็คือเอาไว้ใส่หัวเทียน นะครับมีหัวเทียน เดี๋ยวเรื่องของหัวเทียนเดี๋ยวค่อยพูดในเรื่องของ การจุดระเบิดเนาะ ที่เห็นสองรูใหญ่ๆเล็กๆตรงนี้นะครับ เป็น ท่อทางเดิน ID นะครับหรืออีกเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือ ช่อง port นะครับเป็นช่อง port แล้วก็เป็นช่องสุญญากาศรูสุญญากาศเล็กๆอยู่ตรงนี้อีกรูนึง นะครับเอาไว้ สำหรับ แยกน้ำมันให้ขึ้นมาจากถัง นะครับ ในส่วนถัดมา อันนี้ก็คือ เป็นกระบอกสูบ ไม่ทราบว่าเพื่อนๆจะเห็นหรือเปล่าเอ่ย เป็นกระบอกสูบนะครับ เป็นกระบอกสูบ มี ฝั่งนี้ ที่เห็น มีช่องตรงนี้ ช่องตรงนี้ก็คือช่อง port ไอเสีย นะครับ เป็นช่อง port ไอเสีย เวลา ลูกสูบเผาไหม้ เสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยไอเสียเขาจะออกทางนี้ ไอเสียจะวิ่งออกทางนี้ นะครับ ส่วนรูที่บอกเมื่อกี้ช่องที่บอกเมื่อกี้ เป็นช่องที่น้ำมันจะเข้าทางนี้ หรือภาษาช่างเรียกว่า ID นะครับเขาจะเข้าทางนี้ เครื่องยนต์เล็กๆแบบนี้ จะแตกต่างออกไป คือไม่ได้แยกฝาสูบนะครับ ไม่ได้แยกฝาสูบ จะมาเป็น หล่อออกมาเป็นชิ้นงานเดียวกันเลยนะครับ หล่อมาชิ้นงานเดียวกันเลย เพื่อนๆเห็นไหมครับ บางคนถามอ้าวช่าง แล้วรีดวาล์วไม่มีเหรอรุ่นนี้ ทำไมเห็นเป็นช่องโบโบ เครื่องยนต์เล็กๆขนาดนี้นะครับค่อนข้างจะมีไซส์กระทัดรัด แล้วจะใช้การปิดเปิด ไอดีไอเสีย ด้วยจังหวะช่อง port หรือช่อง ไอดีไอเสียนั่นเองนะครับวิศวกรจะออกแบบมาให้พอดี นะครับในจังหวะเครื่องหมุนลงเนี่ยข้อเหวี่ยงหมุนลงเนี่ย ลูกสูบก็จะเปิด นะครับให้มีการ ดูด นะฮะช่อง port จะดูด ไอดีลงไปได้นะครับ แต่พอลูกสูบหมุนขึ้นมาปุ๊บก็จะขึ้นมาอัด นะครับก็คือซึ่งทำหน้าที่เหมือนเป็นรีดวาล์วในตัวนะครับขึ้นไปอัดอยู่ช่องข้างบนแล้วก็จะจุดระเบิดที่หัวเทียน นะครับเป็นความรู้คร่าวๆเนาะ ที่เข้าใจง่ายๆนะครับพอจุดระเบิดเสร็จแล้วก็จะมาออกทางไอเสีย ก็ควบคุมด้วยลูกสูบเหมือนกัน นะครับลูกสูบก็จะเปิด ซึ่งระบบเครื่องยนต์แบบนี้ก็อยู่ในตระกูล2จังหวะนะครับ วันหน้ามีโอกาสจะเอา4จังหวะ มาให้ดู นะครับ ว่า4จังหวะทำงานยังไงนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนของเสื้อสูบ นะครับจบไปอีก1ชิ้นนะครับ ชิ้นถัดมา เห็นไหมครับ เป็นเว้าๆแหว่งๆเป็นเหมือนรูปอ่างเนาะ บางคนก็เรียกท้องอ่างนะครับบางคนก็เรียกฝาครอบข้อเหวี่ยง นะครับ ก็ได้ทั้งสองภาษาแหละครับ มีหน้าที่ ประกบ เวลาเราใส่ข้อเหวี่ยงเข้าไปในนี้ นะฮะ จะประกบกันแบบนี้ จะอยู่ลักษณะนี้นะครับ เห็นไหมฮะ จะมีลักษณะประมาณนี้ นะครับ เสร็จไปอีกหนึ่งชิ้น องค์ประกอบสำคัญอีกหนึ่งชิ้นก็คือลูกปืน ลูกปืนสองตลับนี้หรือสองตับนี้ มีหน้าที่ ประคองข้อเหวี่ยง นะครับประคองข้อเหวี่ยง สองลูกนี้นะครับจะอยู่ตรงสองข้างตรงจุดนี้ของข้อเหวี่ยง เพื่อนๆเห็นไหมครับ จะอยู่ข้างข้อเหวี่ยงตรงนี้ นะครับ นี่ก็คืออีกหนึ่งชิ้น ในส่วนประกอบของข้อเหวี่ยงเนาะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือ อันนี้ครับ นี่เป็นซีลข้างข้อเหวี่ยง เพื่อนเห็นไหมครับ ซีลข้างข้อเหวี่ยงเนาะขนาดเท่ากัน ขนาดเท่ากันนะครับสองด้านเลย ซีลตัวนี้จะมีหน้าที่ป้องกันอากาศ หรือน้ำมันที่จะรั่วออก ในห้องเผาไหม้หรือห้อง ข้อเหวี่ยงนั่นเองนะครับการรั่วซึมนะครับ นี่เราก็ได้จัดเปลี่ยนให้ลูกค้า ใหม่เลยเพราะของเก่า แห้งแข็งแล้วก็ใช้ไม่ได้แล้วนะครับชำรุดเสียหายนะครับเนาะ อีกชิ้นหนึ่ง เครื่องยนต์จะทำงานไม่ได้เลยตัวเล็กๆนี่ นะครับ คือน็อตยึด นะครับ น็อต4ตัวนี้จะทำหน้าที่ยึดกับแข้ง ยึดกับฝาครอบ ตัวเมื่อกี้นะฮะ ตัวเนี้ยนะครับ จะใส่เข้าไปในรูนี้ นะครับแล้วก็ยึดกับแข้ง น็อตตัวนี้ก็จะ มีความพิเศษนิดนึง นะครับเกลียวของเขาจะเป็นเกลียวหยาบนะครับ แล้วหัวน็อตของเขา จะค่อนข้างจะไม่เหมือนน็อตอย่างอื่น นะครับ เพื่อนๆท่านไหนที่ อยากจะทำหรืออยากจะซ่อม ก็ ให้หาซื้อเครื่องมือนะครับที่เป็นดาวหกเหลี่ยมแบบนี้นะฮะมาใช้นะครับเพราะว่าของเขาจะใช้เครื่องมือพิเศษนิดนึง นะครับมีทั้งหมดด้วยกัน4ตัวเนาะในชุดนี้ ครับผม ครับนี่ก็เป็นชิ้นส่วนคร่าวๆ ของเครื่องยนต์ นะครับหรือเลื่อยโซ่ตัดไม้ นะครับ ก็ เดี๋ยวช่วงจะประกอบ นะครับจะมา ลงรายละเอียดให้ดูอีกทีนึงว่าประกอบแบบไหนนะครับ ส่วน EP นี้นะครับ ถ้าเป็นประโยชน์หรือ เพื่อนๆชอบ นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ช่างใหญ่หัวใจเกษตรด้วยนะครับสวัสดีครับ